เพื่อนๆ คะ มื้อนี้เล็บค่ะ เล็บ เล็บค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เล็บอ้วนๆ น้ำจิ้มมึงเนี่ยค่ะเพื่อนๆ คือจ่อยแล้วเพื่อนๆ บวบฝรั่งค่ะ บวบฝรั่ง น้ำจิ้มเฮ็ดเองค่ะเพื่อนค่ะ 4 ทุ่มกลับมาบ้าน เฮ็ดงานเลิก 2 ทุ่มค่ะเพื่อนๆ เพื่อสิต้มเฮ็ดนี่นี่นั่น เกือบ 4 ทุ่มค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อน คือบ่มักนั่ง นั่งคือบ้านเฮา นั่งย้อนขาบ่เป็น เพื่อนคะนะ น้ำจิ้มรสเด็ดเลย ตำเอง ตำด่วนๆ กลับมาจากเฮ็ดงานก็ต้มไหม ต้มเล็บไก่ เบิดเท่านั้นเพื่อนค่ะ มาเด้อ เพื่อนหิว พี่บัวมามักอันที่เขาแกะไว้แล้ว มามักบ่แห้ง มักแห้งค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มักแห้งมันคือค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มันจั่งแซ่บเนาะ ผัก พวกนี้ บวบฝรั่ง อ่อน อ่อนนี่ดิ จะผัก อ่อนนี่ดิ มีแต่เล็บใหญ่ๆ เพื่อนๆ ค่ะ เล็บใหญ่ๆ ละ เอาไว้คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่บัวนำด้วยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ